สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับการดูแลต้นพริกของเรา เราจะดูแลอย่างไรให้ต้นเขางาม ต้นเขาแข็งแรง เวลาที่เขาติดดอกออกมา ดอกก็จะไม่หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ ต้นพริกนั้นก็จะเป็นผักสวนครัวที่เราจะใช้ทำครัวอยู่เป็นประจำเลยค่ะ เราก็จะมีต้นพริกติดครัวของเราอยู่เป็นประจำ เราจะดูแลอย่างไร ให้ต้นเขางาม ต้นเขาแข็งแรง เรื่องระบบรากนั้นก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากค่ะ ถ้ารากแข็งแรงสมบูรณ์ ต้นเขาก็จะงาม เราก็จะมีพริกกินได้ตลอดเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำสูตรที่จะบำรุงต้นพริกกันค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ สูตรของเราก็จะทำง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะมีน้ำ5 ลิตร มีผงชูรส ผงชูรสเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ พระเอกของเรานั่นก็คือกะปิ และเครื่องดื่มชูกำลัง จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นกันค่ะ และเราจะมีภาชนะสำหรับที่จะบี้กะปิให้ละลายค่ะ สูตรนี้เราก็จะทำสูตรง่ายๆ เราก็จะหาวัสดุที่ทำง่ายมากเลยค่ะ เราก็จะใช้กะปิ1ช้อนค่ะ กะปิเขาก็จะมีแคลเซียมสูง เขาจะมีฤทธิ์ทำให้ รากต้นพริกของเรานั้นออกรากเยอะ รากแข็งแรงค่ะ เราก็จะทำการบี้กะปิให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อเราบี้กะปิเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงชูรสไป1ช้อน ผงชูรส เขาก็จะช่วยในการแตกใบอ่อนของต้นพริกให้งามและ แตก ใบอ่อนออกมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ และเราจะใส่เครื่องดื่มชูกำลังไป2ฝา เครื่องดื่มชูกำลังเขาก็จะช่วยทำให้ ใบงามรากแข็งแรงและทำให้ต้นเขียวสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยค่ะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะไปเติมลงในน้ำเลยค่ะ และเราคนทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปรดต้นพริกของเราค่ะ เราจะทำการรดหรือเราจะใช้ฉีดก็ได้ค่ะ เราจะรดเขาให้ชุ่มเลยค่ะ เพื่อให้เขาซึมลงไปที่รากค่ะ เมื่อรากเขาได้กินอาหารที่เราให้ไปรากเขาก็จะมีความแข็งแรงค่ะ ก็จะส่งผลมาที่ใบเลยค่ะ ใบเขาก็จะสมบูรณ์ แข็งแรงเขียวเป็นเงางามเป็นอย่างมากค่ะ นี่คือต้นพริกที่เราปลูกไว้ในกะละมังค่ะ ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ และนี่ก็จะเป็นแครอทของเราค่ะ เขาก็จะช่วยบำรุงให้หัวแครอทนั้นมีหัวที่ใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ เมื่อต้นพริกของเราได้กินธาตุอาหารสูตรนี้ของเราไปแล้ว ต้นพริกของเราก็จะเขียวงาม ใบก็จะหนาใบแข็งแรง เมื่อใบแข็งแรงเขาก็จะแตกยอดที่สมบูรณ์มากเลยค่ะ เมื่อเขามีใบที่หนาเขาก็จะมีความต้านทานต่อโรคค่ะ เขาก็จะไม่เป็นโรคได้ง่ายค่ะ นี่คือต้นพริกกะเหรี่ยงที่เราปลูกไว้ในกะละมังค่ะ เขาก็จะเขียวงามใบใหญ่เป็นอย่างมากเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะสามารถใช้ได้กับพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดเลยค่ะ เมื่อต้นเขางามเขาก็จะมีการแตกแขนงที่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เมื่อเขาแตกแขนงเยอะ เขาก็จะมียอดแตกออกมาค่อนข้างเยอะ และก็จะมีดอกติดที่เยอะมากเลยค่ะ เวลาที่เขาติดดอก ดอกของเขาก็จะไม่หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ ดอกก็จะแข็งแรงเป็นอย่างมากค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆที่เราหาได้ง่ายๆจากในครัวของเราค่ะ ทำให้ต้นพริกแข็งแรงมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ